สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอยำไข่ต้ม ก่อนอื่นเราก็นำไข่ไก่มาเจาะรูด้านบนด้วยเข็ม จากนั้นเราก็นำไปต้มในน้ำเดือด 6 นาทีครับ วิธีนี้จะทำให้ไข่ไม่แตกร้าวเวลาต้ม ค่อยๆวางลงไปในน้ำเดือดนะครับ พอครบเวลาก็ปิดเตาตักไข่แช่ในน้ำเย็น พอไข่เย็นลงแล้วก็ทำการแกะเปลือกได้เลยครับ วิธีนี้จะทำให้ไข่ปอกง่ายไม่ติดเปลือก แกะออกมาแล้วผิวเรียบสวยงามครับ จากนั้นเราก็ผ่าครึ่งใส่จานรอไว้เลยครับ เตรียมหมูบดหอมใหญ่มะเขือเทศและขึ้นช่าย น้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลปี๊บพริกจินดาแดง หมูบด100 กรัมตั้งไฟเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ รวนไปจนสุกแล้วก็ตักพักไว้ ทำน้ำยำกันเลยครับ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เติมพริกจินดาแดง 5 เม็ด ตามด้วยหมูบดที่เรารวนไว้ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็เติมหอมใหญ่ครึ่งหัวมะเขือเทศ1ลูกขึ้นช่าย2ต้น ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็นำไปราดบนไข่ต้มที่เราเตรียมไว้ ยำไข่ต้มแบบง่ายๆของเรารสชาติอร่อยกลมกล่อมครบรส ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ